จังหวะนี้บอลอยู่ที่ไลอันจิกปาดเข้ามาไมเคิลโอเว่นเข้าซ้ายนิ่มนิ่ม มาอีกจังหวะหนึ่งไลอันจิกโขกมาที่ไมเคิลโอเว่นสับขารอกแล้วปั่นลูกนี้นิ่มนิ่ม มาอีกจังหวะหนึ่งไลอันจิกชะลอแตะเข้าซ้ายนิ่มนิ่ม ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับ ไมเคิลโอเว่นที่มาให้เปิดที่ว่ามี 50 คนนะทุกคนนะ ผมก็ได้ประมาณ 300 ทองผมก็ได้เลยนะทุกคนนะถือว่าดวงดีมากๆ แล้วก็ฟลุกมากๆนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูวิธีการอัพกันก่อนเลยนะทุกคน ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็ไปดูวิธีการอัพกันเลยว่าวิธีการอัพไมเคิลโอเว่นนั้นจะทำยังไงนะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะทุกคนนะ ผมก็ลองมาหลายวิธีแล้ว วิธีที่ดีที่สุดก็คือ auto นะทุกคนนะ10 4 12 8 4นะ ลองปรับลองลดดูแล้วก็ ไม่ดีสักเท่าไหร่นะทุกคน ก็อันนี้แหละดีที่สุดแล้วนะที่ผม ลองหาดูแล้วนะ ก็ประมาณนี้เลยเกมรุกก็ 93 นะ ball control dribbling อะไรก็ถือว่าใช้ได้นะ จบสกอร์นี้ดีเลยนะทุกคนนะ finishing นะ 95 นะ ถือว่าเยอะมากเลยนะ 95 แล้วก็พลังเด่นๆของเขาก็คือ speed แล้วก็ speed ต้นนะ 92 แล้วก็ 97 นะ ถือว่า kicking power ก็ไม่แรงมากนะ jump ก็ไม่แรง jump ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเขาตัวเล็กนะ ก็ balance ก็ถือว่าอยู่ ในระดับปานกลางนะ แล้วก็ stamina ก็ไม่เยอะมาก แต่ก็พอใช้ได้นะ สีเขียวนะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ก็กดไปเลย confirm ก็จะได้ประมาณนี้ ค่าพลังของเขามัน boost 2เองนะทุกคนนะตามที่ 98 แต่ว่า boost แค่ 2 เอง ผมก็นึกว่ามันจะ boost 3นะ ก็หาวิธีมาแล้วมันก็ไม่ boost 3สักทีนะ ก็นี่แหละทุกคนก็ได้ประมาณนี้เลย ถ้าใครได้ก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะครับ ก็ไปดูเลยครับว่าไมเคิลโอเว่นร่างนี้จะโหดแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันเลย ไปที่พอสโกจ่ายออกมาซ้ายแบ็คแฮมเปิดก่อนเลยลูกนี้โอ้ไม่ใช่แบ็คแฮมไลอันจริงนะดูผิดแล้ว จังหวะนี้เขาสวนออกมาอยู่ที่ขาบซ้าย โอ้โห ส่งพลาดกันไปเองนะ ก็เสร็จผม ก็รอดูนะครับว่าไมเคิลโอเว่นนั้นจะโหดสักแค่ไหนก็รอชมกันในได้ในคลิปนี้เลยนะครับ มาแล้ว ล็อกหนึ่งทีฟาวไหมไม่ฟาวเบนไว้เปิดมาลูกนี้ไรอันกีโคก ยังเหนียวอยู่ตอนนี้จังหวะสวนของเขาโยนมาแล้วชน บูโน่ได้อยู่ ส่งมาชอกิก กิกช้า ชูคิกคูคิกเข้ากลางเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ส่งติดอีกแล้วไปวารานเดินเกมวารานโอ้โหวารานส่งติดส่งกลับขึ้นหลังไป ก็อยู่ที่เอเวอร์สันเบเกอร์ เบเกอร์มาเอาโดนฉกไปได้เอ็มบัปเป้แทงมาที่ เอ็มบัปเป้เหมือนเดิมนิ่มนิ่ม โอ้โห ส้มหล่นเลยทุกคนลูกนี้ ผมก็โดนไปแล้วนะ1-0นะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรถือว่าผมพลาดเองนะไม่เกี่ยวกับเขาอะไรมากเอาจังหวะนี้เอาคืน บ้างโอ้กระตุกนิดนึง
Es cierto que el último pase no fue correcto,
ล้ำหน้าอยู่ดี
pero todo el mérito es del jugador que intercepta esa pelota y mete el contraataque a esa velocidad.
ถ้าไม่ล้ำนะ ลูกนี้นะ อาจจะกระตุกแล้วโดนเซฟได้ <laughs> ก็ไม่น่าจะเข้านะเพราะว่ามันกระตุกนะเมื่อ
Con un comienzo así, puede pasar cualquier cosa.
กี้ เอาปรับเป็นเกมลุกเลยแล้วกัน
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
พอเปิดมาลูกนี้ ก็โขกไว้ได้อยู่ ที่ลูกชอ
No puede hacer pie.
ติดโรดี้ หันหลัง
Ahí va,
ส่งลูกนี้ยังตรงอยู่กระแทกเข้าไปโอ้โหไม่ได้
abre el juego hacia la derecha. Linda pelota, qué bien lo vio.
แทงมาที่เทนอเล็กซานเดอร์อาโน
Está habilitado, se va de cara al gol.
จี้เข้าขวาโค้งโค้ง
Tira el centro.
วารานโขกไว้ได้
Varane la despeja lejos de su arco.
ก็ แทงไปไม่ก็เว้น
La tira larga cerca del área.
หันหลังแทงก็ไม่ได้อะไรนะครับ วันนี้อะไรคุกคิกคุกคิกอยู่ไปแล้ว แล้วจีกระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึงแล้วปาดมาที
Buena chance para la contra. Cuidado que puede terminar.
่เดีย บี้ยิงลูกนี้
Le pega desde ahí. ¡Sí!
นิ่มนิ่ม
¡Golazo!
โอ้โหคมมากเลยทุกคนลูกนี้
¡Golazo!
ก็
¡Gol!
1-1แล้วนะทุกคนนะก็ประมาณนี้เลย
¡Qué partido, por favor!
ถือว่าสูสีอยู่นะ
No nos dan respiro.
จังหวะนี้แลนจิก
Antes de analizar la jugada, hay que destacar la mentalidad que tiene este equipo.
ช้าอีก แล้ว กอเรสกา
El afán con el que salieron a buscar la paridad
แทงมาที่เอ็มบัปเป้แทงมาที่ปีกซ้ายเคียซ่า
después del gol que recibieron. Pocos se imaginan esta intensidad, ¿eh?
ช้าโอ้โหโดนกระแทกเข้าไป
Gambeta y definición.
จังหวะนี้เขายังได้อยู่ที่โร
Un gol magnífico para sacarse el sombrero.
ดี้โอ้โหผมโดนกดยับยับเลยลูก นี้มาที่ซิ
Engañó a todos con una serie de errores y definió con mucha serenidad.
วาโดนกระแทกโอ้โห พอสคูส่งอะไรเพื่อนไม่เติมเลยลูกนี้เทนจากบอลเบ้าไปลูก
Excelente jugada individual. Señoras, señores, se reinicia el encuentro con el partido igualado en tantos.
นี้ ก็เป็นบอลทุ่มของผมนะ
Rodo estaban
ผมก็ได้ทุ่มอยู่นะ
dormidos.
ก็ มาดูกันเลยว่า
Mientras seguían festejando su gol, les empataron.
โอเว่นของผมจะได้ฉายแสง ไหม เพราะว่าโดนกดมาก
Ahora van a tener que salir otra vez.
จังหวะนี้วันทูแทงกลับไปที่ไลอันจิก
Envío profundo a la carrera.
ไปแล้วไลอัน จิกปาดเข้ามาเข้าซ้ายไหมครับโอเว่นนิ่มนิ่มโอ้โห
Lindo pase que parte de la defensa.
ลูกนี้ใครจะไปเชื่อครับว่ามันจะเข้านะผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเข้าเลยนะยิงเมื่อกี้นี้โอ้โหคมจริงๆโอ้โหเสียบใต้คานเลยนะเมื่อกี้นี่นะเกือบเสียบ
No bajaron los brazos y dieron vuelta al partido.
สามเหลี่ยมเลยนะ โอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะถึงจะไม่แรงแต่ว่า
Impresionante.
finishing เขาดีนะทุกคน 95นุ่น
La puso en un lugar inalcanzable.
ก็ไปเลยลูกนี้
Creo que acá no se le puede adjudicar ninguna responsabilidad al arquero.
วาราน
La colocación de ese remate fue perfecta.
โรดี้ยกมาเอาหลุดอีกแล้วโอ้โห
Se rompe el empate, se pone lindo el encuentro.
หลุดแน่ๆลูกนี้สับขาหลอกนิดนึงแล้วก็ปั่นลูกนี้นิ่มนิ่ม โก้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  โอ้โห2ลูกแล้วนะทุกคนนะโอ้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ พอดูเขาไม่ให้ดูด้วย ก็3-1นะลูกแรกเราอ่อยให้นะ ก็ประมาณนี้ กดแทงมาลูกนี้ ยังได้อยู่ บูโน่แทงอะไรก็ไม่รู้ ก็โรดี้เอาโรดี้ตัดได้แทงมาที่ไมเคิลโอเว่น วิ่งช้าเกินไป เขาก็เปิดออกมา เปิดกลับไปกลับมาก็ไม่ได้อะไรคอริสกา เทียงเอเบเป้แทงมาที่ใครก็ไม่รู้ อ่านชื่อไม่ทันก็ ติดโรดี้ คุกคิกไปคุกคิกมา เดี๋ยวก็หมดเวลาหรอกยังไม่หมดเวลาแทงไปแล้วโอ้โหหลุดแล้วไลอันจิกไลอันจิกตบมาที่ไมเคิลโอเว่นแตะนิดนึงเข้าซ้ายนิ่มนิ่ม โอ้โหแฮตทริกเลยทุกคน ใส่หัวเลยลูกนี้ ดูอีกครั้งหนึ่ง ไม่ให้ดูด้วย โอ้โหมันมาก ตัวนี้ยิงคมมากนะทุกคนถึงจะยิงไม่แรงแต่ว่ายิงคมมากนะ ก็ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะทุกคนนะก็ไปดูกันครึ่งหลังกันเลยนะครับมาชมครึ่งหลังกันต่อเลยตอนนี้อยู่ที่4-1นะผมยังนำอยู่นะนำห่างด้วยนะทุกคน ก็เขาจะตีตื้นขึ้นมาได้ไหมคอเลสกาแทงมาที่ซิวาซิวาตัดเข้าใน โดนวารานโฉบไปได้ ตอนนี้ผมสวนแล้วไปแล้วมูฮัมเหม็ดซาลาแทงมาลูกนี้มีตัวมายึกยักเข้าขวาปั่นลูกนี้ เบาเกินไปนะลูกนี้ก็เสร็จผู้รักษาประตูง่ายๆเลยนะทุกคน ก็เอา ได้อีกแล้วมาสีมาสีมา1 2ไปแล้วโมฮัมเหม็ดซาลาแทงได้ไหมไม่ได้ เขาก็เปิดออกไป โขกไว้ได้ ลูกจอเอายังอยู่ที่มิโตมะ1 2ซาร่าช้าเกินไป เขาก็แทงมาลูกนี้วารานดักไว้ได้ตอนนี้ผมพับสนามบุกเลยนะทุกคนนะมิโตมะมิโตมะยึกยักไป2 double touch เข้าขวา จะปั่นแล้วนะเมื่อกี้นี้ โอ้โหเขาสวนแล้วลูกนี้สวนได้ไหมไม่ได้อยู่ดีสโคแทงมาที่ไมเคิลโอเว่นทำไงยึกยักหนึ่งที่ จะแทงให้เพื่อนแต่ไม่ได้นะเมื่อกี้ เขาจะสวนแล้ว1 2ชนสวยเป็นไว้ ยังได้อยู่ได้อยู่วารานเข้ากลางมา เข้ามาเข้ามา เข้ามาสิเข้ามาโอ้โห ส่งอะไรเนี่ย ดูเขาจะสวนบ้างนะครับ เขาจะสวนไหมสวนไหม ไปแล้ววินิซิอุสแทงมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ โดนอบิสันเซฟไว้ได้ ก็ถือว่าดวงดีของผมเลยนะลูกนี้นะ
Que es
เกือบ
este equipo cuando se lanza al contraataque.
หายแล้ว ลูกนี้ ก็มาดูเปิดมุมของเขาเลย เปิดมาลูกนี้เทนอเล็กซานเดอร์ โขกออกมาได้ ก็จะเป็นเกมสวน ช้าเกินไป
Es lo que pasa cuando no atacás de forma ordenada.
แต่ยังสกัดไว้ได้อยู่ก็แทงมาลูกนี้ไปแล้วแทงไปอีกหนึ่งครั้ง โดนตัดไว้ได้
Llegar a sus delanteros.
ยังยึกยักได้อยู
Faltó un poco de precisión al pase, pero la idea era buena.
่ 1-2 เอปเป้ ให้มาโคเลสกาขึ้นหลังแทงเข้ากลางมาที่เอปเป้เหมือนเดิม 1-2 1-2 แทงไปแล้วลูกนี้ไม่ผ่านผมยังดักได้อยู่บุกขีดกันที่กลางเขาแทงมาอีกแล้วเสร็จอีกแล้ว
Sí,
ชิปมาลูกนี้
excelente anticipo.
1-2 มิโตมะไม่ผ่าน ก็เข้ากลางมาที่คาเซมิโร่ 1-2 คาเซ ไปแล้วโคเลสกาแทงออกที่ริมเส้นฝั่งขวา โดนกระแทกไปแล้วก็ ฟาวไปที่เรียบร้อย มาดูกันว่าเขาจะเล่นลูกนิ่งเขาจะมีลูกสูตรอะไรไหมนะก็ไม่ต้องดักอะไรมากมายเลยดักตัวแทงข้างหน้านี้ไว้เขาก็เปิดมาลูกนี้ก็ กระตุกนิดนึงนะแต่ก็ยังได้อยู่นะทุกคนนะ เป็นเตะมุมของฝั่งเขาเลยนะ มาดูเตะมุมลูกนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะ ทีนอเล็กซานเดอร์เปิดมาก็โขกเอาไว้ได้ จะเป็นเกมสวนกลับของผมแล้วไปแล้วให้มาที่มิโตมะโอ้ยาวเกินไปแต่ยังได้อยู่แทงไปที่ไมเคิลโอเว่นวิ่งแซงลูกนี้โอ้โหเร็วมากตบเข้าขวาลูกนี้ปั่นโค้งๆนิ่มๆโอ้โหโหดมากเลยทุกคน ถือว่าคุ้มเลยนะ300ทองที่ได้มาเนี่ย ได้มาแบบฟุกๆฟรีๆก็ถือว่าสุดยอดเลยนะวิ่งแซงเลยนะเมื่อกี้นี้ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนนะ5-1แล้วนะ นี่ก็คือไมเคิลโอเว่นล่างที่มาใหม่ให้เราเปิดนะที่ว่า แพ็คนั้นมี50ตัวนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะความโหดนะ
Regalar espacio es un suicidio.
ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ